ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณพี่พีวันนี้กับเทปแรกของเราประเดิม I Can See Your Voice Thailand
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็คิดถึงบรรยากาศของ
อืม
I Can See Your Voice มากๆครับผม
อ่า วันนี้เราจะมาโชว์เทคนิคอะไรในการจับนักร้องที่เรียกว่าเพี้ยนแน่นอนฉันไม่เอาหรอก
น่าจะแบบใช้ใจ ใช้หัวใจเราต้องใช้หัวใจของเราดู
กลัวไหมว่าจะพลาด
พลาดแน่นอน
เอ้า ไม่มีเทคนิคอะไรหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่มีเทคนิคเลยมันแบบค่อนข้างยากอะไรเงี้ยเพราะแบบเหมือนเหมือนเขาจะส่งเสียงได้แค่แบบแอะอะอะไรแค่นี้เองเอ
อ่า
อ
แล้วจะเชื่อไม่ได้ไหมเพราะว่านักสืบของเราวันนี้ก็คือแต่ละคนก็คือพร้อมมาหลอกเราเวอร์
น่าจะเชื่อได้อยู่
คิดว่าจะเชื่อใครบ้างวันนี้มีเอแคร์
พี่ พี่เอแคร์พี่เอิร์ก พี่โอบพี่อินพี่ซาร่าพี่เจแปน
อ่ะ พี่ซาร่าแล้ว อ่ะคิดว่าใครน่าเชื่อถือสุด
ไม่น่าจะมีแต่คิดว่าพี่อินพี่อิน
มีอะไรอยากฝากถึงพี่อินว่าอย่าหลอกผมนะครับ
พี่อินก็ช่วยหนูหน่อยเออคนอื่นเขาหลอกกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าหลอกหนูเลยหลอกใครก็ได้อย่าห้ามหลอกตัวเอง
อืมหลอกผมคนเดียว เหมือนด่าฉันยังไงไม่รู้เลยอะ <laughs> เดี๋ยวต้องเตรียมตัวขึ้นแล้ว
ไม่รู้จะพูดอะไรไปเรื่อย
<laughs> เดี๋ยวจะขึ้นเตรียมตัวแล้ว
ครับผม
โชคดีไงขอให้ได้คนร้องเพราะกับเรา
ได้ครับ
ถ้าเพี้ยนขอให้เพี้ยนแบบ เหมือนฉัน
โอเคครับผม
โอเคครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูว่ารายการจะสนุกแค่ไหนไปติดตามเต็มๆนะคะใน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Can See Your Voice เทปของคุณพีพีนะจ๊ะวันนี้ฮิปโปต้องลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้าฉันสัญญาจะไปคุยกับพวกแบบนักสืบไอ้พวกตัวหลอกลวงดูซิว่าพวกตัวหลอกลวงมันจะทำอะไรกับเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ซุบซิบกับฮิปโป
ซุบซิบกับฮิปโป